สวัสดีครับ อยู่กับผมโมลิกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้ระบบกิลด์ครับ ว่าอยู่กิลด์ต้องทำอะไรบ้างในหนึ่งวันนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับของกิลด์อันดับหนึ่ง อันนี้ทำเพื่อแบบลูกๆกิลด์เลยนะครับ เข้าเกมมาอันดับแรกเลย ผมมาที่ quest เลยครับ กดรับเลยครับ ทำได้ห้าอันครับ อันนี้คือเราไม่บังคับครับทำวันละห้าอันก็พอ โอเค อันนี้ก็เป็น quest ต่างๆ ซึ่งทุกคนน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้ว อันดับสองนะครับ เข้ามา ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาที่นี่ก่อนเลยครับ นี่ครับ เปิดเลยครับ เปิดกล่องไปเลย อันนี้จะเจอไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ โอเค เจอนะ อันนี้อันดับสองนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันตีพวกนี้ครับ เนี่ย พวกเนี้ย ตีโจร อันนี้เป็นช่วงกิจกรรมยานโบลอสด้วย มันจะได้กระสุน อยากให้ตีวันละสี่ตัวครับ เสียวันละห้าสิบเพชรนะครับ อันนี้ ก็ตีเลยครับ มันจะได้ทำให้เพื่อนได้ damage แรงด้วย ส่วนเรื่องบอสกิลเราไม่บังคับนะครับ ขอให้ตีมากกว่าสองครั้งขึ้นไป เนี่ย ตีคนละสองครั้งโอเคเลย เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือวันธรรมดามีแค่นี้ครับ มีแค่ทำ quest กิล ตีโจรแล้วก็ตีบอสวันละสองครั้งสำหรับระบบกิลนะครับ อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งครับ ยังไม่จบ ผมลืม อันเนี้ยเราก็จะขอฮีโร่ขออะไรก็ขอกันได้ตามปกตินะครับ ส่วนอันเนี้ยเรื่องการขอป้ายอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนทำอันหลักครับ ทำไปเลยอันหลัก สายหลักก็คือ
趣味でヒーローをやってい
อัน อันนี้ครับ สายหลักก็คือ main เนี่ยทำยาวไปเลยครับ ส่วนสายรองลงมาเนี่ย เดี๋ยวรอนัดกันในกิลด์ครับว่าจะทำอันไหน จะแปะให้ดูในกลุ่มไลน์ครับ แต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนทำอันนี้ครับ เพราะมันจะได้ตีบอสกิลแรงครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็แค่นี้เองครับ ส่วนวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์เนี่ย มันจะเปิดตรงนี้ครับ ขับคอนเทนต์ครับเรือด่วนกิล อันนี้ผมอยากให้ทุกคนเลยนะครับ เข้ามาเล่น วิธีเล่นก็มันมีคลิปอยู่แล้ว อ่ะ อย่างไอตัวเนี้ย พวกเนี้ย พวกบอสตัวเล็กอะเราตีได้เลยครับ ในวันที่เราเข้ามาเล่น แต่วันอังคารกับวันพฤหัสอะเราจะห้ามตีตัวพวกนี้นะครับ พวกที่เป็นบอสใช้ตั๋ว พวกตัวบอสใช้บัตรอะเราจะห้ามตี เราจะเก็บไว้ออกอีกวันเสาร์ครับ จะได้ได้แต้มเยอะๆ วันธรรมดาเข้ามาก็คือเดินเปิดไปทั่วได้เลย มายึดยิม แล้วก็เปิดกล่องเปิดอะไรเลยได้ทั่วได้ปกติเลยครับ ส่วนจุดที่ยึดมันจะมีอยู่สี่จุดก็คือจุดนี้ สังเกตนะครับ มันจะเป็นเลขขึ้นเนี่ยสามทับสิบ สองทับสิบ ตรงนี้ มันจะมีสี่อันครับ สี่มุม อันนี้อันหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็อันบนสุดนี้ครับ ทุกอย่างคือรอฟังประกาศจากจดหมายกิลเลยครับว่าจะให้ตีบอสอะไรทำอะไรวันไหนอะไรเงี้ย คือเราต้องเก็บบัตรไป all in นะครับวันเสาร์ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยเล่นได้เลยครับปกติเลยครับ ทำทุกอย่างครับยกเว้นตีครับบัตรกิลเนี่ยครับตัวเนี้ย นี่ผมยังไม่ได้เล่นไงเลยยังไม่มี เดี๋ยว ก็ประมาณนี้เองครับอยู่กิลอันดับหนึ่งก็ ไม่เยอะนะครับเอาจริงๆไม่เยอะเลยแต่อยากให้คน active ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราตีบอสปลาหมึกกันกว่าจะตายโอ้โหเหนื่อยมาก ก็มีแค่นี้เองนะครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ